สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และเพื่อนๆผู้บริหารการศึกษา เพื่อนๆครูครับ Hot Issue เช้าวันนี้ ถามว่าเงิน 2,000 ไปถึงไหนแล้ว ผมนำเรียนนะครับจริงผมก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไปเมื่อวานนี้เมื่อวานวันจันทร์วันนี้วันอังคารนะครับ เงิน 22,000 ล้าน ซึ่งจะกระจายลงไปเยียวยาผู้ปกครองนะครับผ่านรายหัวของนักเรียนนี่แหละนะครับเงินมาถึงกระทรวงศึกษาธิการแล้วเมื่อวันศุกร์ เช้าประมาณนั้นนะครับเมื่อวานนี้ผมได้เซ็นเรื่องออกไปในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการว่าให้จัดสรรไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนและสำนักงานกศน.แล้วนะครับเมื่อวานเข้าใจว่าวันนี้เงินคงจะเข้าไปที่กรม แต่ว่ามันจะมี process อยู่เยอะเพราะจากสช.จะต้องโอนเงินไปยังศึกษาธิการจังหวัดซึ่งก็คงเริ่มโอนได้บ่ายวันนี้นะครับกว่าจะไปถึงจังหวัดได้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้บ่ายๆแล้วก็จากนั้นจังหวัดเนี่ยก็จะต้องโอนลงไปยังโรงเรียนเอกชน ครับศึกษาธิการจังหวัดต้องโอนไปที่โรงเรียนเอกชนซึ่งทางสช.เขาทำ list รายชื่อของโรงเรียนจำนวนของเด็กละส่วนโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีรายชื่อนักเรียนไว้กศน.ก็จะต่างกันนิดนึงเพราะกศน.พอรับเงินเสร็จเนี่ยจะต้องโอนไปที่กศน.อำเภอซึ่งมีสถานะเป็นโรงเรียน แล้วก็ต้องโอนต่อไปยังศูนย์การเรียนรู้ชุมชนซึ่งมีสถานะเป็นห้องเรียน เจ้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่ไกลมากครับท่านรัฐมนตรีครับอยู่บนเขาเดินทางกันที่3 ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการจ่ายกลับมาตรงนี้ถามว่า โรงเรียนของสพฐเป็นยังไงเพื่อนๆอยู่สพฐเยอะนะครับ เข้าใจว่าสพฐได้โอนเงินไปยังเขตแล้วคล้ายๆกันแล้วก็เขตก็ต้องโอนไปยังโรงเรียนแล้วโรงเรียนก็จัดสรรไป มีข้อขัดข้อง เล่าให้ฟังก็ได้ถามว่าที่ผมหายไปเกือบ2 ชั่วโมงเพิ่งจัดการปัญหาเสร็จครับท่านรัฐมนตรี <laughs> ก็คือบังเอิญว่าเมื่อสิงหาตอนกลางเดือนสิงหาคมนี่ครับกระทรวงการคลังเขาบอกว่าเงินเนี้ยเป็นเงินจากเงินกู้นะครับเงินที่เยียวยาเนี่ยเขาให้โอนเข้าบัญชี เพราะฉะนั้นคนทุกคนไม่มีบัญชีหรอกครับ11 ล้านคนก็คงมีบัญชีสัก 3-4 ล้าน แล้วจะเหลือ 7-8 ล้านคนยังไม่มีบัญชีก็เมื่อสักครู่ก่อนเดินเข้ามาในห้องนี้กลับมาอีกครั้งเนี่ยก็คือดีลกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเพิ่งจะเซ็นเรื่อง ว่าให้สามารถจะโอนเงินทางบัญชีหรือว่าถ้าไม่ได้ก็ให้จ่ายเป็นเงินสดได้นะครับเขาเพิ่งเนี่ยเมื่อตอน 11 โมงเศษๆที่ผ่านมายังไม่ได้เอาหนังสือมาเลยนะครับเขาเพิ่งเซ็นสดๆเนี่ย ยังไม่ได้สั่งให้ลูกน้องไปเอาหนังสือมาเลยแต่โดย เดิมเนี่ยก็โอนผ่านบัญชีกรุงไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาให้ถ้าทำไม่ได้ก็ให้จ่ายเป็นเงินสดได้ก็ตาม ค่าใช้จ่ายรายหัว 5 รายการของน้องๆนักเรียน มีลูก2คนก็ ท่านผู้ปกครองจะได้รับ 4,000 ถ้ามีลูก2คนอยู่2โรงเรียนก็วิ่งไปรับ2โรงเรียนนะครับโรงเรียนหนึ่ง 2,000 อีกโรงเรียนหนึ่ง 2,000 ขอความ ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับว่าเงิน 2,000 บาทนี้เป็นเงินที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆไปถึงผู้ปกครองโดยตรงนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองได้ใช้จ่ายในการดำเนินการ ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ ลองอดใจนิดนึงนะครับผมเข้าใจว่าเงินจะไปถึงสถานศึกษานี้ก็คงวันพุธเป็นต้นไปพุธพฤหัสศุกร์หรืออย่างช้าก็คงวันจันทร์นะครับอาจจะมีผู้ปกครองใจร้อนเข้ามาที่โรงเรียนแล้วก็ ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คำว่าหลักฐานนี้ก็คงต้องใช้หลักฐานแบบเดียวกับที่ เราจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในหัวชุดนักเรียนใช่ไหมครับ นั่นนะครับ ก็ ผมพยายามจะตามเรื่องให้สุดก็เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ก็เลยเดินเข้ามาในห้องครับก็นำแจ้งไว้ท่านผู้บริหารสถานศึกษาจะได้สบายใจเพราะผมเข้าใจว่าหลายท่านกังวลเรื่องว่าเอ๊ะจะจ่ายเงินเข้าบัญชีแล้วผู้ปกครองไม่มีบัญชีทุกคนนะครับกระทรวงการคลังเพิ่งแจ้งมาเมื่อสักครู่ครับ
ในนาม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอขอบคุณท่านปลัด มากทีเดียวที่เป็นธุระให้